อันนี้เป็นงานตัวนี้เดี๋ยวจะใช้กับไมค์เอฟเฟก
อ๋อใช้กับไมค์เอฟเฟกอะไรประมาณนี้อ่า
ตัวนี้แต่ตอนนี้ปิดไว้ก่อนอันนี้เปิด
อ่า
เร่งก็ไม่ดังเพราะเราไม่เปิด
อ่า
on off
อืม
เปิดให้สัญญาณเข้าไปเร่งไปก็ไม่ไป
อ่า
ต้องเปิดให้มันเร่ง
อ๋อ
ปิดตัวสวิตช์สีแดงก็ได้
อ๋อแต่รุ่นนี้คือหนึ่งจะมีสวิตช์ on off ตัวนี้ด้วย
ทุกลายเหมือนกันหมดฮะ
ทุกลายอ๋อคือมันจะแตกต่างกันนี้
จะแตกต่าง ตัวนี้มันแพงไงใช้กดปุ่มนี้เอา
อ๋อจะเปิดเข้าทีวี
ทีวีแต่ว่าเราไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้อะไรนะที่เขาเรียกอะไรนะ USB
USB
USB แล้วก็กด
อ่า ถ้าเรากดนี้ปุ๊บเวลาเชื่อมต่อทีวีก็คือก
จะต่อทีวีก็กดนี้เลย
ดนี้อ๋อมันจะเข้าทาง
เข้าทาง มีแค่นี้สีแดง3ตัวนี้เราไม่ได้ใช้
ครับ
มันตู้มอนิเตอร์เขาใช้
อ่าอ่าอ่า
ไอแอดเทียรี่ไอเล็กคาราบาว ของเขา 3คน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เราไม่ได้ใช้
อ่าอ่า
ต่อตรงต่อตรงสัญญาณมันก็จะแรง
อ่า
volume ให้หมด
อ๋อเออดีอะ
เปิด ปุ่มเขียวปุ่มสีฟ้า balance ซ้ายขวา อันนี้เบส กลาง แต่งเอาไว้เที่ยงก่อนฮะ แล้วออกไปทั้งคู่เลยสเตอริโอ volume ที่ตรง
เปิดให้ฉัน
มันเข้าให้เต็มที่
อ่า
แต่ก็พร้อม จะบอก
สัญญาณเข้าเต็มที่
อ่า
ไปสู่เธอ
อ๋อ
แม้ว่าคน
สัญญาณเข้าไม่
อ่าอ่าอ่า
ที่มอง
นุ่ม
อ่า
เข้ามา
เปิด
จะว่าบ้า ว่าเพ้อ
สัญญาณเข้า 100%
ไม่ค่อยเจียม
แล้วก็อะไรเนี่ย
ที่หมายปองเธอ ไม่เป็นไร
เราไปแต่งเบรกกลางแหลมเอา
ไอ้จู้เป็นคนดัง
เจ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  เจเจเจอันนี้มันของตัวนี้คือไมค์ตัวนี้มันตัวใครตัวมันนะเจ1 2 3 4อันนี้เรายังไม่ได้เปิดไว้เจเจ เจ เจ
อ่ะ
เจเจ เลือกเอฟเฟกต์ก่อนมันได้แค่24โปรแกรมเราเลือกโปรแกรมไหนเราล็อกเลย volume ของเอฟเฟกต์
ครับ
เทเทเท1 2 3 4ตัวนี้ตัว delay ลากเสียง
อ่ะ
เช็ค บริษัทนากาชิ
ครับ
delay เราลากเสียง นะ เทเจ
อ๋อ
เทสีขาวมัน ทุกลายเหมือนกันหมด เราเล่นลายนี้เล่นไมค์ตัวนี้
ครับ
เราก็ต้องปุ่มนี้
อ่ะ
กับปุ่มนี้
ครับ
เทเราลากเสียงแล้วก็ลากไป เราพอแค่นี้ gain เราก็ต้องเปิดแช่ไว้เลยแล้ว
ครับ
gain นี้ต้องเปิดไว้
อืม
เท เร่ง volume ของไมค์ตัวนี้
เร่งตัวนี้อ่ะ
ตัวแรก จะเอฟเฟกเราก็เพิ่ม volume ของเอฟเฟก
ครับ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบแต่ปุ่มล่างเนี่ย ปุ่มเปิดเอฟเฟกเราต้องเปิดไว้
ครับ
test test เปิดไว้ตรงเที่ยงแล้วมาเร่งเป็นอยู่ตัวนี้
ครับ
test test สวิตช์ตัวนี้เปิดปิดก็เบสกลางแหลมเหมือนกันตัวนี้จะเป็นคอม
ครับ
เช็คเช็ค แต่งเสียงแต่งที่เราพูด อันนี้เป็น gain ที่เราส่งสัญญาณเข้ามา
ครับครับ
เสียงเราเข้ามา
ครับ
มีแค่นี้เท่านั้นเองฮะ
ครับครับครับ
นะส่วนถ้ามันแรงไปเราก็ลดลงมา
อ๋อแล้วมาเล่นตัวนี้เอา
เร่งตัวนี้เอาฮะ นี่ที่26เวลาปิดก็ปิด ปิดก็ปิด แล้วก็ปิด
ครับแล้วเปิดไอ้ตัวนี้อยู่ประมาณไหนประมาณบ่ายครับ
บ่ายสามเร่งไปเลยไม่ต้องกลัวพังรับประกันอยู่แล้ว
บ่ายสาม ครับบ่ายสาม
รับประกัน 1 ปีตัวนี้รับประกัน2 ปี
อ๋อ
เปิดทั้งวันทั้งคืนได้เลยฮะ
คืออันนี้ขับเบนนี่ขับกลาง
ขับเบสขับกลาง
ครับครับ
ขับเบส4 ใบเมื่อกี้เปิดเศษ4 ใบวันหลังมาเพิ่มตู้อย่างเดียวตอนนี้เอาไป 2 ใบก่อน
ได้เดี๋ยวก่อนปีใหม่จะมาเพิ่มเอา
แต่เป็นชุดนี้ครับเพิ่มอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็รับประกันเปิดให้มันพังไปเลย 7 วันเอามาเปลี่ยนถ้ามันพัง
ครับ ครับ
เปลี่ยนได้
ครับ
เปลี่ยนตัวใหม่ให้แต่ก็มีรับประกันอยู่แล้วไม่มีการเอาแกะมาแล้วเอามาขัดขัดขัดบัตรกีไม่มี
ครับครับสลับให้เลย
เปลี่ยนอะไหล่อย่างเดียวฮะอะไหล่ทุกตัวมีหมดนะ
อ๋อ
อะไหล่ทุกตัวมีหมด เสียงไหนผู้ชายผู้หญิงเสียงไม่เหมือนกัน เทก็เริ่มต้นที่เอาเสียงที่หนึ่งก่อน กดหาเสียงที่เราชอบ test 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 ทดสอบทดสอบทดสอบอันนี้เร่งเสียง effect volume เร่งเสียงเอฟเฟกจำไว้สีเหลืองจะเป็นเอฟเฟกแต่ลายใครลายมานั่นเองลูกค้าบางทีเข้ามาโอ้โหจะเล่นได้ยังไงพอเฮียต้อยบอกปุ๊บโอ้ยมันง่ายนิดเดียวฮะ เบสกลางแหลมเป็น gain เราต้องเปิด gain ของเอฟเฟกชอบเบสเราก็เร่งเบสเอาไว้เที่ยงก่อนคิดอะไรไม่ออกเอาไว้ตรงกลางก่อนแล้วกันแล้วเราชอบกลางมากเราก็เร่งกลาง ชอบแหลมมากเราก็เร่งแหลมเป็น mix เป็นตัวที่นักดนตรีเขาใช้กันมีกีตาร์เล่นกีตาร์เราก็เสียบกีตาร์เข้าไป เล่นกลองเราก็เสียบกลองเข้าไปเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้หมดทุกรายมีอยู่แค่นี้เองฮะนะโม ตัสสะภะคะวะโต เราลากเสียงกันได้พระก็ชอบลากเสียงใช่ไหมใช่ลากเสียงตัวนี้ ร้องเพลงคาราโอเกะเราต้องเปิดเสียงเพลง
แล้วชุดนี้มันต่างอย่างงี้ชุดนี้กับชุดนี้
อ๋อมันต่างกันที่ถ้าชุดนี้มัน 42,000 เราจะได้ mix power mix ตัวนี้มันแอมมันสูง
แอม
2,200 วัตต์แต่ตัวนี้มัน 2,000 วัตต์
ซึ่งไม่เหมาะกับจะใช้ชุดนี้
ก็บอกเหมือนกันฮะเหมือนกันได้เหมือนกันถ้าเราจะ save เงิน 39,900 ได้เบส2 ใบเบสเป็นโครงหล่อนะ sub เป็นโครงหล่อตัวนี้ชุดนี้ทำส่งโรงแรมอยู่ถ้าจะเอา power mix ตัวนี้ ก็ 42,000 ก็เสียงกลาง15 นิ้วเป็นปากเสียงกลาง600 วัตต์ ปากแต่จะมี network ชุดนี้มันปากผลได้อะไรได้ ตู้นี้เขาเรียกทรงมาตินฮะก็จะเป็นเบส18 นิ้วโครงหล่อนะโครงหล่อแม่เหล็ก220ดอก 1,200 วัตต์ อันนี้ก็คือเป็นชุดโดยตรงเลยชุดที่ทำส่งโรงแรมโดยตรงเลยคาราโอเกะร้านอาหารก็คือเป็นชุดนี้เล่นง่ายๆสายเสยมีให้พร้อมเลย มันเป็น power mix รับประกัน1 ปี ทุกอย่างอยู่ในตัวเดียวกันหมดที่หลวงพ่อร้านอาหาร ผู้สูงวัยจะชอบ นะสวจะชอบเพราะเล่นง่ายฮะ เปิดเพลงคาราโอเกะ เราเล่นคาราโอเกะเราไม่เล่นคาราโอเกะออกบลูทูธเสียบเข้าไปเลย
อ๋อมีทำได้
เสียบเข้าไปเปิดได้เลยติดเลย หาเพลงที่เราชอบได้ หาเพลงได้เลย เลือกหาเพลงได้เลย นี่เร่งนิดเดียว พร้อมสายพร้อมเปิด ได้เอา10,000 บาทนี่เลยชุดนี้เลยเดี๋ยว ต้อยคิดยังไงก็พูดไปงั้นล่ะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังวัดนี่ อันนี้มันชุดวัดเหมือนกันแต่ว่าเป็นชุด ชุด4x4ชุดท็อปตัวท็อปหรือว่าจะเอาเป็นเสียงกลางที่วัดที่หลวงพ่อชอบ เสียงกลางที่ทำส่งโรงแรมเป็นตัวท็อปเลยไม้ตากฝนได้มี network อยู่ข้างใน เป็นตัวท็อปเลยนะตัวนี้จะเป็น500 วัตต์ไม้อัดเกรด A ตัวแต่เพิ่ม ปกติส่งโรงแรมอยู่ใบละ 4,990 แต่ถ้าเอาในชุด 15,900 มา up เสียงกลาง300 วัตต์มา up ใบเพิ่มใบละ 2,900 ตู้โครงหล่อ ขอบเหล็ก มันเป็นชุดที่ลูกค้านิยมฮะวัดเขาก็ใช้กันชุดนี้ชุดนี้ขายดีนะวันขายได้7มันได้ครบนะได้ครบได้ทุกอย่างตากฝนได้ขอบเหล็กเป็นงานสนาม
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยคบโชว์ที่ข้ากัน ตอนงานสงกรานต์ อยู่ไกลกันคนที่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางที่วังยมนานรวมกระแสทานประสานใจคน
อันนี้นุ่ม
ครับ
อันนี้หนัก
อันนี้หนัก
เดี๋ยวลองให้ฟัง
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่
เดี๋ยวตู้ตัวท็อป ตู้ตัวท็อปตู้ทำส่งโรงแรมอยู่ ตัวนี้ตัวท็อปตากฝนได้อะไรได้นะ
ครับ
มีตัดแหลมด้วยไม่ชอบแหลมก็เอาแหลมสวิตช์ข้างหลัง
อ่า อ๋อ
หลวงพ่อไว้สวดมนต์ฮะ ถ้าจะ save ง
ก็
บลงมา
งบไม่มีฮะเฮียแต่ว่าของป้าก็ได้มาแค่นี้มีงบแค่ 16,000เองครับไม่ได้มา16,000เองมีตังค์มาหมื่น
ได้เท่าไหร่ 15,900
ครับ15,000ก็ได้ 500หลวงพ่อก็ต่อมาให้
15,900 ก็มารับเองลดให้400เอา ก็ได้เป็นชุดได้เป็นเสียงกลาง300วัตต์แต่เบสนี่ราคาเท่ากันเบรกเลือกได้จะเอาเบรกหนักๆก็ตัวนี้
อ่า
ไอ้นี่รถแห่นี่ถ้านุ่มๆดอกตัวเดียวกันวัตต์เท่ากันวัตต์500วัตต์เท่ากันเป็นโครงปั๊ม
ตัวไหน
ก็ถ้าจะเอา400วัตต์ก็เพิ่มไปละ500ทดสอบทดสอบนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ เชิญฮะเชิญหลวงพ่อฉันเสร็จแล้วฮะเชิญบนกุฏิได้ครับ ท่าน ลูกศิษย์หลวงพ่อที่มาจากเพชรบุรีฮะมาจากเพชรบุรีก็ขึ้นมาบนกุฏิได้เลยฮะหลวงพ่อฉันเพลเสร็จแล้วครับก็กุฏิที่หลวงพ่อขึ้นอยู่ก็กุฏิแรกเลยฮะเชิญนะ